โอเคนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเช่นเคย วันนี้ผมเองก็จะมาทำเรื่องลีโอหรือว่ากลุ่มแชทพระเจ้านะครับ กันในตอนใหม่กันเลย โอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอฝากเพจแปลหาพ่องกันไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็กดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ไปรับชมกันได้เลย เฮ้ยนี่แกเฮ้ยได้ยิ้มให้สวยๆหน่อยนะได้ทุยทุยไอ้เหี้ยมึงหลอกกูไอ้เด็กเปรตมึงเจอกูแน่ ลีโอเฮ้ยแยะปกติเอาแต่ขู่ฉันฟอฟอสิ่งเดียวพอที่แบบนี้แต่ไปขี้ขู่อันนี้เป็นได้ไอ้เจ๊ไอ้แกมึงมาเฉือกเลยวะให้ยักเลือดขึ้นหน้าหรือเปล่าวะไอ้แกงั้นเหรอ เฮ้อได้ยินเธอเรียกฉันว่าลีโอหรือเปล่าเออ ถ้าพวกแกเป็นนักเรียนหรือนักเลงกันแน่ฮะเฮ้อโรงเรียนนี่มันชักจะคิดว่าทำเป็นเท่มากหรือไงถึงได้ทำตัวเป็นกุยอันธพาลนะให้รู้หรือเปล่าอ่ะว่าฉันเป็นเด็กใครนะเชดแห่งถนนใต้เลยนะเป็นลูกพี่ของฉันนะเขาจะต้องมาอัดแกปลิวไปติดกำแพงแน่ครั้งนี้ถ้าเธอรอดไปได้ครั้งหน้าอย่าหวังเลยละจะไปฟ้องโรงเรียนก็เชิญเลยพวกเราไม่โดนอะไรอยู่แล้วละข้องใจอะไรก็เข้ามาสิว่าพวกเราไม่กลัวหรอก ฉันไม่ต่อยผู้หญิงหรอกแต่มีบางคนที่ช่วยสั่งสอนเธอแทนฉันได้นะส่งไม่ใช่ดิโทรตืดตืดตืดฮัลโหลฮัลโหลช่วยอบรมเด็กของแกหน่อยสิ ส่ง เป็นยังไงวะ ฮ่าใครมันกล้ามากวนส้นตีนอาจารย์ของฉันนะไอเวนตัวไหนมันทำให้อาจารย์ฉันไม่พอใจเดี๋ยวกูกระทืบแม่งเลยฮะนี่มันเสียงของลูกพี่เชษนี่นะโอ้เช็ดแม่นี่มันคนจริงนี่นะ ลีโอครับพวกเราผิดไปแล้วล่ะครับผมไม่รู้เลยว่าพวกคุณนั้นเป็นอาจารย์กันผมขอโทษเลยพวกเราผิดไปแล้วล่ะ ใช่พวกเราจะไม่ทำแล้วล่ะจ้า พวกเรารู้เท่าไม่ถึงการเองเมื่อกี้แกด่าแฟนของฉันว่ากะหรี่แถมยังข่มขู่น้องสาวแฟนของฉันอีกแบบนี้คงต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้วละ <laughs> แบบนี้เอาให้หนักๆไปเลย เราทำผิดไปแล้วเราจะไม่ทำอีกแล้วจ้า ถ้าไม่พอใจอะไรก็ถ่ายรูปพวกเราไปได้เลย อีฉันไม่อยากได้รูปของพวกเธอหรอกนะจะแค่บันทึกวิดีโอพฤติกรรมชั่วๆเมื่อกี้เอาไว้ก็เท่านั้นเองถ้าเธอทำอีกฉันจะแฉลงเน็ตแน่นอนไม่ทำแล้วครับพี่ไม่ทำแล้ว งั้นก็ได้ไปให้พ้นเลยชิวๆชิวๆจ้าพวกเราจะไม่มาเห็นหน้าเลย ลีโอยี่ เอาล่ะจัดการพวกกระจอกนี่ได้แล้วฉันนี่โคตรเท่เลยว่ะ ที่เธอนั้นมาระบายใส่ฉันแวบๆเนี่ยก็เพราะว่าเธอนั้นเก็บกดมาจากที่โรงเรียนงั้นเหรอเปล่าเปล่าสักหน่อยนะ พี่ของเธอน่ะดูแลพ่อตลอดเลยก็เลยส่งฉันแทนมาน่ะเพื่อแก้ปัญหาอะไรถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรฉันได้เลยนะมานี่เดี๋ยวฉันจะไปส่งที่เธอที่โรงพยาบาลเองฮะ ลีโอฮะอะไรน่ะลิลลี่โชคดีนะที่มีนายน่ะหาเธอพูดอะไรน่ะฉันไม่ได้ยินเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยลูซี่พูดอะไรออกมาแปลกๆด้วยนะสงสัยเธอคงต้องทำดีกับฉันขึ้นมาบ้างแล้วล่ะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้อง สานต่อเรื่องยังว่ากับลิลลี่ให้ได้ โดนขัดจังหวะทุกรอบเลยอย่าหวังเลยล่ะรอบหน้าน่ะรอบหน้าต้องทำให้ได้แน่นอนไม่มีใครขัดจังหวะกูได้แอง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 เดินตอกแตกอีเอ็นพุ่ม แองแองแองปิว ไม่นะฉันชนหมาตายทำยังไงดีล่ะเนี่ยจะไปลงที่พยาบาลสัตว์งั้นเหรอจะไปว่าไปทางไหนดีล่ะแต่ว่าดูแล้วน่าจะไม่รอดไปถึงที่โรงพยาบาลนะแย่แล้วหวังมีโดนคมนมชมรับหมาถลกหนังกูไปตากแดดแน่นอนไม่เอ้ยทำยังไงดีล่ะเนี่ยพระเอกกูชิบหายแล้วล่ะ จริงสิฉันมีวิธีนี้อยู่นี่นะ ชวบฉันเพิ่งได้ยาสัตว์อสูรไรนี่มาไม่รู้กี่วันก่อนแต่หวังว่ามันจะใช้ได้ผลนะเพราะไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงต่อไปแล้วนะงับแดกไป ได้โปรดเถิดได้โปรดตื่นขึ้นมาด้วยเถิด โอ้มีบางอย่างเกิดขึ้นมาด้วยละแอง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 ขยับตัวนิดหน่อย วุบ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  โอ้คุณช่วยชีวิตผมไว้ขอบคุณมากเลยครับแองยื่นมือมา เจ้านายเอ้ยโอ้ปากไปเลยนะอย่าเรียกฉันแบบนั้น แอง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  อย่าทิ้งผมเลยครับเจ้านายขอให้ผมไปด้วยเถอะใส่หัวไปเลยนะนี่คงเป็นแค่ความฝันเฮ้ยหน้าขยักที่ขยักขยงที่สุดเลยอย่ามาเกาะแขนขาของฉันนะ ขอให้ผมไปอยู่ด้วยเถอะครับให้ผมนอนเฝ้าหน้าบ้านประตูก็ได้นะครับไม่ฉันไม่ต้องการแกแกมันน่าขยะแขยงเกินไปกูเหมือนคิดถึงหมาในโจโจ้เลย หัวใจเกือบวายตายนะตอนนี้ ฉันจะพาแกกลับบ้านก็แล้วกันนะเพราะแกอยู่ในร่างนี้โอเคเอาไหมถ้าแกเปลี่ยนเป็นร่างไอสัตว์ประหลาดนั่นอีกแล้วก็ฉันจะกระทืบแกให้จมดินเลยล่ะครับเจ้านายนี่ห้ามพูดหรือทำพฤติกรรมแปลกๆออกมาเด็ดขาดเลยนะไม่หรอกครับเจ้านายผมจะไม่ทำแบบนั้นเลยเด็ดขาดจากนี้เป็นต่อไปฉันจะเรียกแกว่าบ๊อบบี้ แกรกแกรกเออนี่คือบ้านใหม่ของแกเฝ้าหน้าบ้านให้ดีนะห้องห้องห้องครับเจ้านายดีมากละงั้นฉันไปก่อนละกันเฮ้อกลิ่นก็เหม็นแล้วนี่ฉันเพิ่งโยนคนลงไปในถังขยะเมื่อกี้สงสัยต้องไปอาบน้ำอีกแล้วสินะงั้นรออยู่ตรงนั้นละกัน เฮ้ย แกรกแกรกเฮ้ฉันเป็นหมาเทพแล้วนะตอนนี้นะแค่ปอกคอกระจอกกระจอกแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเฮ้ยฉันหิวแล้วล่ะแบบนี้ต้องไปหาอะไรสักหน่อยแล้วนะ <laughs> ว้าว นี่บ้านของเจ้านายของเรานี่มันใหญ่มากเลยนะสงสัยเจ้านายต้องรวยมากแน่ๆเลย ปุ๊บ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  เปิดประตูแป๊บตู้เย็น ไม่มีอะไรเลยรวยแต่เขือ ลายติ้วติ้วฮิฮิฮิอะไรน่ะผีอะผีผมเจ้านายครับไม่ผีอยู่ในบ้านนะผมเห็นผีครับเจ้านายเสียงอะไรเอะอะกันน่ะเฮ้อบ๊อบบี้แกเข้ามาทำอะไรในนี้น่ะเจ้านายครับผมเห็นผีผมเจอผีครับเจ้านายมันน่ากลัวมากเลยแต่แอง โอ้ตากูเอ้ยมันทิ่มตากูนั่นน่ะไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้เหี้ยโรบินเอ้ยมึงเอาตีนกูไปแดกก่อนเลย ดูนั่นจีน่ารักมากเลยนะเออใช่แล้วน่ารักมาก พี่คนนั้นเองก็โคตรหล่อเท่เลยล่ะอยากจะรู้จังว่าเขามีแฟนหรือยังนะใช่แล้วล่ะคนนั้นตรงสเปคฉันเลยเฮ้อที่บ้านไม่มีอาหารซะด้วยล่ะเดี๋ยวค่อยไปหา ที่หลังกันละกันตอนนี้เดินเล่นก่อนกันละกัน <laughs> เจ้านายครับที่จริงนะผมเจอผีจริงๆนะครับเจ้านายเชื่อผมเถอะ หุบปากไว้ซะเถอะ เคยมีแต่ตอนที่เธอนั้นไปสู่สุคติแล้วก็ตามเถอะเธอน่ะก็แค่หลอนเกินไปว้าวหมาตัวนั้นน่ารักมากเลยนะชาวข้าวเออฉันอยากได้มันน่ะก็แค่หมาธรรมดาทั่วไปเองถ้าอยากได้ฉันหาพันธุ์ที่ดีกว่านี้ได้นะไม่ฉันอยากได้หมาตัวนั้นนะโอเคโอเคเฮ้หมาของคุณน่ะขายเท่าไหร่บอกมาเลยฉันจะขอขายฉันก็ขอซื้อต่อ งั้นเอาไปเลย5 ล้านหมาเหี้ยอะไรของมึงวะมึงฝังเพชรในตูดเหรอ5 ล้านเลยนะมึง5 ล้านนะงั้นเอาไป50,000งั้นเอาไป10,000 หยวนก็พอเอาส่งหมาของแกมาซะข้าวฉันอยากได้มันน่ะเช็คตังค์แป๊บเออฉันไม่เสวนากับขยะเปียกหรอกขอโทษดีนะแกด่าฉันงั้นเหรอสงสัยคงไม่รู้แหละนะว่าฉันเป็นใครนะไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยอยากจะโชว์ป๋าต่อหน้าสาวแต่ไม่มีเงินจ่ายเงินเนี่ยนะก็จอกว่าเฮ้ยแกอย่ามายุฉันนะได้ฉันจะให้แก5 ล้านโอนให้เดี๋ยวนี้เลยทิมมี่นี่ skill ไม่นี่มันโอ้ไม่จริงนะหมาของแกเป็นของฉันเลยล่ะส่งมันมาเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็ เฮ้ยลูกน้องไปถลกหนังหมามันมาซะแล้วก็โยนใส่ถังขยะต่อหน้ามันด้วยครับเจ้านายโอเคล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าภาพผิดเกินไปหรือภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะโดเนทผมหรือสนับสนุนผมก็สามารถสนับสนุนได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่พูดมากอะไรแล้วก็ bye bye แล้วทุกคนดึกแล้ว